สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ Bitcoin หรือ BTC USDT.P นะครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากคุณ Lina Engword ได้รับมาณวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ช่วงค่ำๆเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ118,503.1 นะครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลณเวลานั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์นี้จะเน้นมุมมองทางเทคนิคเป็นหลักเลย เพื่อดูแนวโน้มแล้วก็วางกลยุทธ์ ตอนนั้นราคาสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้าคือ 123,293.3 ส่วนต่ำสุดก็ 115,750.0 เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ มาดูกันว่าบทวิเคราะห์นี้เขามองสถานการณ์ตอนนั้นยังไง แล้วก็มีแนวทางหรือกลยุทธ์อะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ ภาพรวมจากข้อมูลนี้ที่น่าสนใจคือ แม้ว่าจะมองว่าบิตคอยน์เนี่ยระยะยาวยังเป็นขาขึ้นนะคะ หรือที่เรียกกันว่าตลาดกระทิง แต่ว่ามันก็มีสัญญาณค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่ากำลังมีการพักตัวในระยะสั้นๆอยู่ ซึ่งการจับจังหวะตรงนี้ล่ะค่ะ คือแบบว่าเป็นความท้าทายสำคัญเลย
อืม ครับ น่าสนใจมาก แล้วตัวชี้วัดทางเทคนิคหรือ indicator ที่แหล่งข้อมูลนี้เขาใช้อ้างอิงนี้มีอะไรบ้างครับ ดูเหมือนจะหลายตัวเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์อ้างอิงหลายตัวเลยค่ะ อย่างเช่น SMC ICT ที่เขาใช้มองเรื่อง Smart Money อะไรแบบนั้นนะคะ หรือพวก Statistical Trailing Stop แล้วก็มี Super Trend EMA ที่ช่วยดูแนวโน้มกับจุดหยุด ไปจนถึง Ichimoku ค่ะ ไอที่เป็นเส้นเยอะๆ คล้ายๆ ก้อนเมฆบนกราฟนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ ตัวอิชิโมกุเนี่ยเห็นบ่อย
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย โดยรวมๆแล้วยังชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือภาพใหญ่มันยังมองขึ้นอยู่ โดยมีเป้าหมายที่เป็นไปได้คือแถวๆ จุดสูงสุดเดิมค่ะ 123293.3 หรืออาจจะแบบว่าทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลยก็ได้
อ๋อ ภาพใหญ่ยังดูดีอยู่ แต่พอซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ในกรอบเวลาที่สั้นลงอย่างเช่นรายชั่วโมง กลับมีสัญญาณพักตัว
ถูกต้องค่ะ ใน time frame หรือกรอบเวลาที่สั้นลงเนี่ย มันมีสัญญาณว่าราคาอาจจะย่อลงมาก่อน บทวิเคราะห์เขามองว่าละจังหวะนี้เป็นได้ทั้งโอกาสในการ long นะคะ คือเข้าซื้อเมื่อราคามันย่อตัวลงมา หรือแม้แต่การ short คือขายทำกำไรระยะสั้นมากๆ ตอนราคาดีดขึ้น แต่ก็ยังเน้นนะคะว่าภาพรวมยังให้น้ำหนักฝั่งซื้อมากกว่า ตามคอนเซปต์ที่เขาระบุไว้เลยค่ะว่า long is king
Long is king ชัดเจนครับ
ค่ะ แล้วเขาก็มีการให้เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นมาด้วยนะคะ นี่ก็น่าสนใจ คือระยะสั้นอย่าง 15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเนี่ย มีโอกาส 55%ที่จะพักฐานหรือลงก่อน
55%ก็ถือว่าเอียงไปทางลงนิด ๆ นะครับในระยะสั้น
ใช่ค่ะ แต่พอดูระยะกลางอย่าง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยยังมองขึ้น 65%
อ๋อ พอขยับ time frame ออกมาหน่อย ก็กลับมามองขึ้นมากกว่า
ค่ะ แล้วพอเป็นระยะยาวรายวันหรือรายสัปดาห์อันนี้มองขึ้นชัดเจนเลย 75%สำหรับวันนั้นนะคะ เขาคาดการณ์ว่าราคาจะแกว่งตัวลงไปทดสอบแนวรับก่อน แล้วค่อยมีแรงซื้อกลับเข้ามา ซึ่งโอกาสตรงนี้ให้ไว้ที่ 65%ค่ะ
ฟังดูเหมือนตลาดกำลังชั่งใจอยู่นะครับ ระหว่างภาพใหญ่ที่เป็นบวกกับความไม่แน่นอนระยะสั้น ๆ นี้ แล้วแบบนี้กลยุทธ์ที่บทวิเคราะห์เขานำเสนอมานี่ เขาเน้นไปทางไหนเป็นพิเศษครับ ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับรอสัญญาณยืนยันพอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่เขาย้ำมาก ๆ คือการรอสัญญาณยืนยัน กับเรื่องการบริหารความเสี่ยง หรือ risk management ค่ะ เขามีตัวอย่างกลยุทธ์มาให้ดู 3 แบบคร่าว ๆ นะคะ คือ 1 คือเข้าซื้อตามแนวโน้มหลัก long อันนี้คือรอจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมาในโซนที่คาดว่าจะมีแรงซื้อรออยู่เยอะ ๆ หรือที่เรียกว่า demand zone เช่น แถวแถว117,000 ดอลลาร์ ถึง 118,000 ดอลลาร์ หรืออาจจะใกล้ ๆ จุดต่ำสุดเดิมที่ 115,750 ดอลลาร์ แล้วที่สำคัญคือต้องรอเห็นสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนก่อนนะคะ เช่น รูปแบบแท่งเทียนสวย ๆ หรือสัญญาณ CHoCH bullish ในกราฟ 15 นาที
CHoCH bullish อันนี้คือ change of character ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าโครงสร้างราคาเล็กๆ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นการยืนยันว่าการย่อตัวเนี่ยอาจจะจบแล้วแรงซื้อเริ่มกลับมาแล้วจริง ๆ แล้วค่อยเข้าซื้อ ส่วนเป้าทำกำไร TP กับจุดตัดขาดทุน SL ก็ตั้งตามความเหมาะสมค่ะ
อืม ครับครับ เป็นกลยุทธ์แบบรอจังหวะรอ confirm
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 คือ 2. เข้าซื้อเมื่อราคาทะลุแนวต้าน aggressive long อันนี้จะเสี่ยงกว่าแบบแรกนิดนึง คือเข้าซื้อตอนที่ราคามัน break out หรือทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปเลย เช่น 119,777 ดอลลาร์ แต่ก็ต้องมีสัญญาณอื่นมายืนยันด้วยนะคะ ไม่ใช่ทะลุเราเข้าเลย เช่น ปริมาณการซื้อขายหรือ volume ต้องเพิ่มขึ้นชัดเจน หรือ indicator ต่างๆ ให้สัญญาณสีเขียว
อันนี้เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เขาก็ระบุไว้แบบนั้นเลยว่าเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูง ส่วนกลยุทธ์สุดท้ายคือ 3 เล่นฝั่งขายระยะสั้นสวนแนวโน้มหลัก short อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ คือจะพิจารณาก็ต่อเมื่อเห็นว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปแถวแถวแนวต้านสำคัญ เช่นใกล้ๆ120,000 13,293.3 หรือเข้าโซน supply ที่คาดว่าจะมีแรงขายเยอะๆ โซน supply ก็อาจจะแถวแถว110,000 120,000 ประมาณนี้ค่ะ แล้วต้องเกิดสัญญาณ bearish price action ชัดๆ คือสัญญาณว่าแรงซื้อเริ่มหมดแล้ว อาจจะกลับตัวลง
ต้องเห็นสัญญาณขายที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ แล้วต้องมีสัญญาณยืนยันอื่น ๆ ด้วย เช่น indicator เปลี่ยนเป็นสีแดง หรือถ้าดูอิชิโมคุก็อาจจะเห็นเส้นเทนคันเซนตัดเส้นคิจุนเซนลงมา ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่าโมเมนตัมระยะสั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้ว
โห การ short สวนเทรนด์หลักนี่ฟังดูท้าทายนะครับ โดยเฉพาะเมื่อภาพรวมเขายังบอกว่า long is king อยู่เลย
ใช่ค่ะ ท้าทายมาก บทวิเคราะห์เขาก็เน้นย้ำนะคะว่า ต้องมีสัญญาณที่ชัดเจนจริง ๆ และเป็นการเล่นสั้นๆ เท่านั้น และที่สำคัญที่สุดเลยที่แหล่งข้อมูลนี้เขาย้ำมากๆ คือ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นเพียงแค่มุมมองและความเห็นณเวลานั้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนโดยตรง ผู้ที่สนใจต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ตัดสินใจด้วยตนเองเสมอค่ะ
เข้าใจเลยครับ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ สรุปก็คือบทวิเคราะห์นี้มองบิตคอยน์ระยะยาวยังดูดีอยู่ แต่ระยะสั้นเนี่ยต้องระวังการพักตัว ซึ่งการพักตัวนี้มันก็สร้างโอกาสทั้งการรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาตามแผน หรือแม้แต่การหาจังหวะ short สั้น ๆ ถ้าเงื่อนไขและสัญญาณมันชัดเจนจริง ๆ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าจะนำไปขบคิดต่อได้จากบทวิเคราะห์นี้คือ เขาให้กรอบราคาและเงื่อนไขที่ค่อนข้างเจาะจงมาเลยนะคะ ซึ่งมันก็น่าสนใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตลาดมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะคำถามคือเราจะนำหลักการพวกนี้ เช่น การมองแนวโน้ม การรอสัญญาณยืนยัน การบริหารความเสี่ยงแบบที่บทวิเคราะห์นี้นำเสนอเนี่ย ไปปรับใช้กับมุมมองส่วนตัวของเรา และสถานการณ์ตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าได้อย่างไร
อืม ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องนำไปไตร่ตรองต่อเองค่ะ